มีเหตุผลหลักๆอยู่น้อยสามสองอ่าสักสักสองสามประการนะฮะประการแรกเลยครับก็คือเขาเล็งเห็นว่าจีนเนี่ยทำท่าจะกลายเป็น จาก
มหาอำนาจ
ดาว จีนจะทำท่าเป็นดาวฤกษ์ที่มันจะจลาดแสงมากขึ้นเรื่อยๆไง จนกระทั่งอาจจะแซงหน้าอเมริกาได้ในหลายๆเรื่อง เช่น จี ดี พี หรือว่าแม้แต่เรื่องของเทคโนโลยีใช่ไหมเช่นเรื่อง เอ ไอ อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ เราเห็นว่าสองชาตินี้ขับเคี่ยวกันขนาดไหนอย่างที่เราเห็นอยู่ขนาดนี้ใช่ไหมฮะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยการเป้าหมายก็คือต้องการที่จะ <laughs> เรียกว่าลากขาจีนนะฮะ นะครับ และข้อที่สองกันเลยครับก็คือความคิดของทรัมป์ที่ต้องการ ให้อุตสาหกรรมมันกลับบ้านไง ด้วยนโยบาย America First ใช่ไหม ก็คือต้องการให้เกิด reshore onshore ของ industry manufacturing ต่างๆใช่ไหมครับ เพราะอเมริการู้แล้วว่าตอนนี้เศรษฐกิจของตัวเองไปพึ่งพาภาค service sector กับภาคการเงินเป็นหลัก ซึ่งก็อาจจะเป็นจุดอ่อน ใช่ไหมครับถ้ามันเกิดสงครามอะไรขึ้นมาเนี่ยคุณไม่มีอุตสาหกรรมภายในประเทศเลยเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ เราดูไอ้โควิดครั้งที่แล้วที่มันระบาดอเมริกาลำบากไหมครับ
ความมั่นคง อืม
แม้แต่ไอ้ แมสหน้ากากป้องกันโควิดนะครับ ยาถุงมือยางที่หมอใช้ผ่าตัดต่างๆทั้งหลายเนี่ย อเมริกาหาไม่ได้เลย ประชาติอื่นๆไม่ไม่ยอมส่งออกใช่ไหมครับเพราะตัวเองก็ต้องเก็บไว้เอาไว้ใช้เหมือนกัน ฉะนั้นอเมริกาต้องการกอบกู้ไอ้ภาค production based economy ให้กลับคืนมา และแค่นั้นไม่พอครับความคิดของทรัมป์คือแล้วต้องการกอบกู้ให้ natural resource based economy ก็คือบรรดาทรัพยากรธรรมชาติให้กลับคืนมาด้วย เช่นอะไรครับ เก็บภาษีเหล็กเก็บภาษีอลูมิเนียม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ อุตสาหกรรมเหล็กอุตสาหกรรมอลูมิเนียมมันกลับบ้านไง แล้วยังเก็บภาษีอะไรด้วยครับ เก็บภาษีพลังงาน ต้องการส่งเสริมมี drill baby drill ส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาพลังงานขนาดใหญ่เลยในอเมริกาไม่ว่าจะเป็นน้ำมันดิบก็ดีและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อืม
แอล เอ็น จี ซึ่งมีมากมายในอเมริกาใช่ไหมครับ อ่าตัวอย่างเช่นใน阿拉สก้าอย่างเงี้ยตอนตอนเนี้ยนะฮะ เป็นไงครับทองแดงไม้เขาเก็บภาษีหมดเพราะอะไรครับเพราะอเมริกาต้องการ กอบกู้ทั้ง production based economy และ natural resource based economy นอกเหนือไปจากการมี service based economy และก็ finance based economy ที่เข้มแข็งอยู่แล้ว แต่กำลังมีอยู่ว่าถ้าคุณทำแบบใหญ่และกินรวบแบบเนี้ย มันจะ trade off ไหม คุณสามารถทำให้อุตสาหกรรมกลับบ้านได้ด้วยนโยบายภาษีอย่างที่เป็นอยู่ขณะนี้นะครับ หรือว่าแร่ธาตุต่างๆกลับบ้านได้ แล้วมันจะมีผลยังไงต่อภาค service ของคุณและภาคการเงินของคุณ ใช่ไหมครับ เพราะคุณจะเอาทุกอย่างได้ไหมในโลกเนี่ย มันจะต้องแบ่งงานกันทำหลักเศรษฐศาสตร์ที่ถูกต้องเนี่ยมันจะต้องมีคำว่าอะไรครับ มีคำว่า division of labor division of work โดยอาศัยคำว่าอะไรครับคำว่า comparative advantage ก็คือความได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบ ใครเก่งกว่าด้านไหนก็ไปทำเรื่องนั้น แล้วก็มาซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน แต่ทรัมป์ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับ และนี่เองมันก็เลยเป็นที่มาของนโยบายของทรัมป์อย่างที่เห็นอยู่ขนาดนี้ไงครับ นี่คือ logic ของทรัมป์